ครับผมวันนี้นะครับ ผมพาพี่น้องเกษตรกรนะครับ มากันที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับผมและที่สำคัญนะครับ วันนี้เราไม่ได้พามาดูของสวยๆงามๆนะครับ แต่ผมจะพามาดูนะครับว่าทุเรียนที่นี่มีปัญหานะครับ และนะครับบิ๊กนุนะครับก็ได้ลงพื้นที่เพื่อมาแก้ไขมาดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะไม่มีภาพสวยๆงามๆให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับ แต่นะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรมาดูปัญหาและคุยเจ้าของสวนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ สาธิตวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่ทางบ้านได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปหาพี่เจ้าของสวนนะฮะไปครับผม ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่พี่สายันนะครับ เจ้าของสวนทุเรียนที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับนะซึ่งผมนะครับได้ทำการนะครับลุยถึงที่มาถึงสวนนะครับมาหานะครับ เพื่อมาดูว่าทุเรียนที่เนี่ยมีปัญหานะครับ และจะแก้ไขยังไงจะช่วยเหลือพี่สายันยังไงดีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่พี่นะพี่สายันแล้วนะครับนะเพราะนั้นสวัสดีครับพี่สายันครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมพี่สายันครับ ทุเรียนแปลงนี้นะครับมีปัญหานะครับมีปัญหาหนักมากนะครับ ตอนนั้นตอนที่โทรมาหาผมเนาะนะครับ และพี่สายันเนี่ย มีปัญหาอะไรครับ บอกเล่าให้พี่น้องเกษตรกรที่ดูทั้งบ้านได้
ใบมันเหลืองฮะ ใบมันเหลืองเลยอ่ะแบบ แบบช่วงแล้งๆอ่ะ ใบมันเหลืองแล้วร่วง ร่วงจนหมดต้นโกนแต่เป็นบางต้นนะ เออผมก็คิดว่าเออนั่นมันน่าจะเป็นอะไรเชื้อโรคอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ครับผมก็เลย คิดขึ้นมาได้ที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ ของบิ๊กแจ๊สผมก็เลยโทรไปหาบิ๊กนุเขาปรึกษาดูด้วยว่าเออมันเป็นยังไง ก็เออ บิ๊กนุให้ให้ คำแนะนำมาว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผมบอกว่าอาการเออมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นพอดีบิ๊กนุเขาสนใจ เข้าใจใส่กับเกษตรกรเขาเลยก็วิ่งมาหาผม ผมก็ดีใจมากเลยเนี่ยมาวันเนี้ยดูที่มาแนะนำให้ผมทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ผมก็คิดว่าเออ เขาไม่ทิ้ง ธรณีสยามนี่เขาไม่ทิ้งเกษตรกรจริงๆ ผมก็ได้ใช้ ธรณีสยามของบิ๊กนุเขา
ครับผม
บิ๊กแจ๊ส
นะ
เออ
นะครับเนี่ยฮะก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าทุเรียนที่นี่นะครับปัญหา
ใช่
นะครับก็คือใบเหลืองนะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับที่แรกผมคิดว่านะครับอาจจะเกิดปัญหาเรื่องโรคต่างๆนะครับที่กำลังระบาดในตอนนี้นะครับนะฮะ ซึ่งนะครับถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับโอกาสที่ต้นทุเรียนจะตายมีค่อนข้างสูงนะครับผมเลยทำการวิ่งมาดูให้นะครับและพอมาถึงนะครับเราก็โอเค อ่าเปาะ อ่า บดหัวเปาะหนึ่งนะครับนะเพราะว่าที่นี่นะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรคเชื้อราเลยนะครับเพราะว่าพี่เขาใช้นาราพิดินและกลุ่มเจ็ดประจำนะครับแต่นะครับ
เออใช้มาก่อน
ปัญหานะครับที่เราเจอนั้นนะครับก็คือนะครับ หนึ่งครับปัญหาเรื่องน้ำนะครับน้ำไม่พอนะครับน้ำไม่พอขึ้นลำต้นนะครับไม่ใช่ว่าน้ำไม่พอให้นะครับน้ำพอให้ครับแต่น้ำไม่สามารถที่จะขึ้นไปเลี้ยงที่ลำต้นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับปัญหาเนี่ยเลยทำให้เกิดนะครับหนึ่งครับใบเหลือง
นั่นน่ะสิ
ใบตกนะครับต้นแห้งกิ่งแห้งนะครับเลยทำให้ถ้าหากว่าเรา ไม่สามารถที่แก้ไขได้นะครับเขาก็จะเกิดอาการใบร่วงและตายในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยนะครับเดินชมและเดินดูกับพี่สายันแล้วนะครับแล้วก็ได้ให้คำแนะนำไปบางส่วนนะครับซึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมกันนะครับว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับนะให้พี่สายันนะครับพาผมไปดูหน่อยนะครับว่า
ครับ
ต้นที่มีปัญหานะครับนั่นน่ะมีปัญหายังไงบ้างนะครับนะเดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับผม
ครับ ตรงนี้เลยครับ ต้นต้นเอาต้นใบร่วงเนี่ยนะ
อ่าครับผม
นี่ฮะ
ต้นนี้นะครับ
ต้นนี้นะ
อ่าครับผม
สี่ปีกว่าแล้วเนี่ยใบไม่มีเหลือเลยเนี่ยใบเหลืองแล้วร่วงหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับผม
และนี่เราใช้ธรณีสยามลาดโคน นี่เดือนหนึ่งละ ได้ใบขนาดนี้ นี่เราไม่ได้โม้นะเนี่ย
ครับผม
นี่มันเป็นเรื่องจริงเนี่ย
ครับ
ใบขนาดนี้
นี่นะฮะ
หนึ่งเดือนมาแล้ว
อันนี้นะครับสังเกตไหมครับว่าใบเนี่ยนะครับใบเล็กใบเรียวนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับ ใบแบบนี้นะครับเราจะเห็นในทุเรียนพันธุ์หลินหลงลับแลเท่านั้นนะครับแต่ของพี่เนี่ยเป็นหมอนทอง
หมอนทองนะหมอนทอง
นะฮะ หมอนทองนะครับนะแต่ว่านะครับหมอนทองเนี่ย ใบนะครับให้สังเกตดูใบเลยนะครับเนี่ยฮะ ใบเนี่ยครับที่จริงใบใบหมอนทองเนี่ยต้องกลางต้องใหญ่นะครับแต่ของพี่เขาเนี่ยเล็กห่อนะครับนี่นะครับอาการนะครับขาดน้ำครับดูลำต้นนะครับลำต้นแห้งนะครับลำต้นแห้งกิ่งแห้งครับผมแต่นะครับไม่ได้มีอาการของเชื้อราเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ พี่สายันนะครับ ขาดการดูแลตรงที่ว่า ไม่ได้ให้ปุ๋ยบำรุง
บำรุงใช่อันนี้เรื่องจริงฮะ
นะครับผมอันนี้คือ คือที่พี่
เราไม่ไม่รู้ว่า ปุ๋ยอันนั้นมันจะทำให้ว่า ยิ่งแย่ลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจ
เออครับผมเพราะว่าเพราะเราเป็นมือใหม่เราก็ไม่กล้านะครับเนาะ
มือใหม่นะไม่กล้า
เพราะว่าที่จริงแล้วนะครับทุเรียนนะครับควรให้ปุ๋ยทางดินนะครับ ควบคู่กับการให้อาหารเสริมทางใบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเลยให้พี่สายันเนี่ยนะครับให้ปุ๋ยในอัตราที่พอเหมาะนะครับเพื่อที่จะฟื้นเขาและก็เปลี่ยนรากใหม่ให้เขาใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเราต้องรีบทำให้ทันก่อนหน้าฝนนะครับเพราะว่าอะไรครับ ทุเรียนนะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายไปหลายๆครั้งนะครับว่าทุเรียนเรานะครับจะเริ่มเติบโตนะครับได้ไวสุดคือหน้าแล้งนะครับนะฮะแต่พอหน้าฝนมาเนี่ยเขาจะทำการผลิใบนะครับแตกใบอ่อนนะครับซึ่งใบอ่อนเราเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราฟอร์มต้นไม่ทันนะครับจะมีปัญหาตามมาภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เราจำเป็นต้อง ฟื้นต้นให้เขาและอย่างหนึ่งของพี่สายันเนี่ยมีต้นห้าปีแล้วด้วยนะครับและก็ ออกดอกแต่ก็ร่วงก็มีนะครับอ่าซึ่งนะครับผมดูจากขนาดของกิ่งแขนแล้วนะครับกิ่งแขนเล็กไม่เพียงพอที่จะห้อยลูกเพราะฉะนั้นนะครับปีนี้นะครับเราจะมาช่วยพี่สายันในการทำให้ทุเรียนแปลงนี้ออกลูกออกผลนะครับและออกดอกติดดอกดีนะครับซึ่งนะครับ
ใช่
พี่สายันเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยนะครับตอนที่ก่อนจะเจอเราเนี่ยพี่สายันใช้ผลิตภัณฑ์มาหลายชนิดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เราใช้หลายชนิดเลยใช้แล้วใช้แล้วมันก็ไม่ได้ผลอะไรเงี้ยมันก็ รู้สึกว่าเยอะมากอ่ะ
อืมครับผม
นู้นว่าดีเราก็ซื้อมานี้ว่าดีเราก็ซื้อมาไม่ได้ผลเราดูบิ๊กแจ๊สตัดสินใจ เออเอามาใช้เออมันค่อยยังชั่วแต่เรา ลืมไปว่าว่าข้างล่างเราไม่ได้ให้ปุ๋ย
ครับผมแล้วต้นไหนนะครับที่พี่สายันเห็นว่ามันเห็นผลได้ทันตาเลยนะครับเพราะเพราะว่าพี่สายันเนี่ย เมื่อก่อนใช้หลายๆยี่ห้อมาเนี่ยหลายผลิตภัณฑ์มาเนี่ย
อืม
นะครับ ก็ไม่ทำให้ต้นฟื้นต้นโตนะครับ
อ่า
ต้นมันก็ อยู่นิ่งๆนั่งเป็นพุทธรูปอยู่
อ่า พุทธรูปเลยนั่งเป็นไม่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 เดินเลยไม่ไม่กระเตื้องเลย
<laughs> นะ ครับผม นะ
นี่อ่ะต้นเนี้ยเห็นผลแน่ๆเลย
ไหนครับต้นไหนครับ
ต้นนี้เลยเนี่ย อันนี้เห็นผลจริงๆใบมัน
นะ
เนี่ยต้นเนี้ย นี่ผม นี่ผมใช้ธรณีสยามมาประมาณ สี่เดือนเนี่ย
อ่าตัวนี้นะครับ
เมื่อก่อนต้นแค่เนี้ย ต้นแค่เนี้ย
อืมครับผม
โตขึ้นนี่นี่สี่เดือนเนี่ย
สี่เดือนพูดถึงนู่นแล้วนะครับ
สี่เดือนฮะเนี่ยนี่เรื่องจริงฮะเนี่ยดู มันก็ยังสวยดีอ่ะอันนี้ใช้ใช้จริงเลย
ใช่ ครับผมอันนี้นะครับ
ใช้แน่ๆ
อันนี้ถือว่านะครับ ต้นเพิ่งจะฟื้นเลยนะครับใช้คำว่าเพิ่งจะ
เพิ่งจะฟื้นเนี่ยมันมันแคะแกนมาก่อนเนี่ย
ครับผมนะอันนี้เพิ่งจะฟื้นเลยนะครับ
จนใจหายแล้ว
นะฮะแต่ก็ถือว่ายอดเดินได้ดีนะครับแต่ว่ายังนะครับยังไม่สุดครับยังขาดอย่างที่ผมบอกแหละครับว่าปัจจัยนะครับปุ๋ย
ปุ๋ย
น้ำนะครับ
น้ำ
นะฮะต้องได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่านะครับ
อืม
เราจะไม่ให้ปุ๋ยทางดินเลยก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าจะให้ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวเลยโดยไม่บำรุงอาหารเลยก็ไม่ได้นะครับทุกอย่างต้องควบคู่กันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับว่าใช้แบบไหนใช้ยังไงนะครับซึ่งนะครับในหลายแปลงตัวอย่างที่ผมไปนะครับพี่น้องเกษตรกรจะเห็นนะครับว่า หลายท่านเนี่ยใช้แล้วได้เห็นเห็นผลดีเห็นผลจริงนะครับ บางแปลงพี่น้องเกษตรกรอาจจะค้างคาใจนะครับว่า ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปเนี่ย หน้าม้าหรือเปล่านะครับใช้แล้วนะครับจะงามแบบนั้นจริงไหมนะเพราะหลายท่านจะเห็นต้นสวยๆแล้วใช่ไหมวันนี้นะครับผมพามาดูต้นที่ไม่สวยและเราจะมาทดลองพร้อมๆกันนะครับว่าที่นี่ จะสามารถฟื้นได้ในระยะเวลาเท่าไหร่ใช้เวลากี่เดือนใช้เวลากี่วันนะครับในการฟื้นฟูกลับมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรจะได้ดูนะครับว่าทุเรียนแปลงที่นี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับและเราคอยดูในครั้งหน้านะครับว่าเขาจะงามขึ้นหรือเปล่าเขาจะดีขึ้นหรือเปล่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการ แก้ปัญหาเบื้องต้นครับไปครับ ครับผมพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้บิ๊กนุนะครับจะนำเอาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานั่นก็คือนะครับ ตัวฟื้นดินนั่นเองนะครับตัวฟื้นดินนะครับซึ่งนะครับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับเราจะใช้คู่กับนาลายพริกแผ่นดินนะครับเพื่อปรับสภาพดินและฟื้นฟูดินนะครับซึ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมครับว่าต้นทุเรียนต้นนี้นะครับค่อนข้างที่จะ โทรมนะครับนะปัญหาของเขานะครับคือปัญหาเรื่องระบบรากล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะทำการ ฟื้นฟูเขานะครับด้วยนะครับนาลายพริกแผ่นดินและฟื้นดินครับนะครับวิธีการใช้ครับนะครับพี่น้องเกษตรกรครับนี่ครับนาลายพริกแผ่นดินนะครับ ใช้นาลายพริกแผ่นดินนะครับ สองช้อนโต๊ะครับ นะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ นะครับสองช้อนโต๊ะนะครับนะ นะครับสองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยนะครับนะ หลังจากนั้นครับพี่น้องเกษตรกรครับ เราก็จะมาใช้ผลิตภัณฑ์นะครับฟื้นดินนะครับนะนะเดี๋ยวผมแกะก่อนนะนะครับ อ่าผลิตภัณฑ์ฟื้นดินอีกนะครับยี่สิบซีซีนะครับ นะ ใส่ไปเลยครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับนะฟื้นดินสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะ นะครับ ใส่สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับแล้วก็เร่งด่วนนะครับบูสเตอร์ของเรานั่นเองนะครับนะ ซึ่งนะครับนี่ฮะใส่ไปเลยครับอย่างละยี่สิบซีซีนะครับนะ นะครับ นะ หลังจากนั้นมานะครับพี่น้องเกษตรกรครับ เราจะทำการคูเลครับผมนะเดี๋ยวขอปิดฝาก่อนนะครับ อ่านะครับแล้วเราทำการคนครับผมคนให้เข้ากันครับ แน่นอนครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ คัดมาแล้วนะครับว่าไม่มีผลนะครับทำให้ สุขภาพร่างกายของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับมีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่าบิ๊กนุนะครับก็ทำการคนโชว์เลยนะครับ ว่าไม่แสบไม่คันนะครับนะใช้ได้สบายสบายนะครับนะคนไปเลยครับ นะครับค่อยๆคนนะครับนะ นะครับ <coughs> นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ไม่มีโบโดในการฉีดนะครับนะ ก็ใช้วิธีการใช้ถังน้ำแบบบิ๊กนุนี่แหละครับนะ ใส่ไปเลยครับนะ หลังจากนั้นมานะครับ เราจะทำการนะครับ ราดนะครับราดไปเลยนะครับ วิธีการราดครับ นะฮะเดี๋ยวออกก่อนนะครับ อ่ะ วิธีการราดนะครับ เราจะทำการราด บริเวณนะครับ นะเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะครับนะ เราทำวิธีการราดนะครับเราทำการราดบริเวณโคนก่อนครับผมเหมือนเดิมครับ ปัญหาต่างๆทุเรียนอยู่ที่โคนนะครับ ปัญหารากเน่าโคนเน่าต่างๆนะครับนะรักษาด้วยนี่ครับราดไปเลยนะครับราดที่โคนก่อนนะครับ นะฮะราดโคนก่อนหลังจากนั้นมาค่อยๆลากออกมานะครับนะลากออกมานะครับ ลากออกมาเลยนะครับนะ เนี่ย นะครับ ครับลากออกมาให้เป็นวงกลมไปเลยครับผม นะครับ ถ้าหากมีเครื่องฉีดพ่นก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับ นะ นะครับ ถ้ามีเครื่องฉีดพ่นก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับ ฉีดพ่นให้เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่ครับผม นี่ฮะ ลากไปเลยครับผมลากเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามีเครื่องฉีดก็ฉีดเป็นวงกลมแบบนี้นะครับนะ เนี่ยครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ แล้วเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าต้นนี้จะสวยจะงาม ขึ้นหรือเปล่า จะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ แน่นอนครับ ดีขึ้นแน่นอนครับเพราะบิ๊กนุการันตีนะครับ แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรจะต้องมาดูด้วยตามาเห็นด้วยตานะครับ เดี๋ยวบิ๊กนุจะนำภาพหลังจากใช้ไปแล้วมาให้ดูนะครับ ว่าเขาจะฟื้นเร็วฟื้นดี ภายในกี่วันนะครับนะ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับ วิธีการใช้ใช้ง่ายๆ ใช้ง่ายแบบนี้นะครับ มีแค่ธรณีสยามเท่านั้นนะจ๊ะ ครับพี่สายัน ปัญหานะครับอย่างที่เราได้คุยกันเมื่อกี้แล้วนะครับ ว่าปัญหาเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าด้วยความที่นะครับพี่สายันเนี่ยขาดเรื่อง
ปุ๋ย
การปุ๋ยนะครับ เรื่องปุ๋ยเรื่องอาหารนะครับ
อืม
เรื่องน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำพี่สายันก็บอกว่าให้ให้ประจำให้เยอะใช่ครับ
ให้เยอะด้วย
ผมยังเห็นนะครับว่าดินเนี่ยยังชุ่มฉ่ำอยู่นะครับ
แต่ว่ามันไม่
แต่ปัญหานะครับมันอยู่ที่การดูดซับเอาน้ำเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงที่ต้นนะครับ มันเลยทำให้ซึ่งแถบนี้นะครับเป็นกันเยอะมากใช่ไหมครับพี่สายัน
ใช่เป็นกันเยอะ
อ่า พี่สายันลองอธิบายหรือว่าเล่าให้พี่น้องเกษตรกรที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยที่รับชมทางบ้านเนี่ยได้ดูได้ฟังนะครับ ว่าแถบนี้เขามีอาการเป็นยังไงพี่สายันปลูกทุเรียนมาเนี่ยห้าปีตรงเนี้ยอยู่ที่นี่มาหกปี
ใช่
นะครับ และพี่สายันเห็นอะไรเกี่ยวกับที่นี่บ้างครับ
ที่นี่อ่ะมันมัน ต้นเน่า
อืม
ส่วนใหญ่จะต้นเน่าโคนเน่า แล้ว แล้วก็อัดปุ๋ยอัดยากันคิดว่ามันขาด แต่ไม่รู้แล้วว่าต้นมันเน่าผมก็ไปดูแล้วว่าเอ๊ะมันมันเพราะอะไรเนี่ย บางที่เขาเอาไอ้พวก ฟางไปคุม
อืม
กิ่งก้านอะไรไปคุมโคนต้นน่ะ นั่นแหละก็ทำอย่างนั้นน่ะแล้วมันก็เลยเนี่ยผมก็เลยเป็นตัวอย่างที่ไม่เอาไปทำแบบนั้นของผม
อ่าครับผม
ผมทำอย่างนี้แต่มัน มันกลับ ไม่ได้ดื่มน้ำดื่มอะไรของมันผมว่าน้ำมันขาด เอา ที่บิ๊กนุมานี่บอกน้ำมันขาดผมเถียงเลยว่าผมให้ของผมนะ ผมให้เรื่อยแต่ผมไม่รู้ผมเป็นมือใหม่ผมไม่รู้ ว่าสภาพอย่างนี้มันขาดน้ำทีนี้ผมก็รู้แล้วเดี๋ยวคอยดูของผม
นะ
อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งสอง สองอาทิตย์เดี๋ยวผมจะจะแจ้งเข้าไปที่หาที่บิ๊กนุเนี่ย
<laughs> นะเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับว่า
ถ่ายให้ถ่ายให้ดู
หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วนะครับเห็นความเปลี่ยนแปลงกี่วันนะครับแต่ผมให้เวลาคือระยะเวลาหนึ่งเดือนนะ
ใช่ เออ
คือให้ระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะกลับมากันใหม่นะครับเพื่อมาถ่ายทำนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูว่าความเปลี่ยนแปลงนะครับที่ตรงนี้เป็นแบบไหนจะเปลี่ยนแปลงในทางดีหรือจะเปลี่ยนแปลงไปทางรูปแบบใดนะครับซึ่งนะครับผมนะครับได้ให้สัญญาพี่สายันไว้ว่า ปีนี้นะครับเราจะได้ทานทุเรียนที่ อ่าเนินมะปรางที่นี่นะครับนะและนะครับที่นี่จะมีทุเรียนเรือดำน้ำนะครับที่เราจะมาทานกันนะครับนะใช่ครับผม
อร่อยที่สุด อร่อยที่สุดในโลก
<laughs> ซึ่งปีนี้นะครับ
อืม
เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างท้าทายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบิ๊กนุจะทำได้ไหมพี่สายันจะสามารถฟื้นฟูแปลงเนี้ย ให้งามได้ไหมนะครับหลังจากที่ห้าปีเนี่ยต้นเท่ากับสองปีเนี่ย
ใช่
<laughs> นะ เพราะว่านะครับอย่างที่พี่พี่สายันเห็นนะครับทุกวันเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ย พี่สายันมองแปลงที่พี่สายันเนี่ย แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใจมันละห้อยเลยเช้าขึ้นมานะ ผมตื่นมาดูสภาพว่าตอนเช้ามันจะเป็นยังไงมันมันยัง ห้อยๆมันเศร้าๆอ่ะ ใจคอก็ไม่ค่อยดีเลยอย่างเงี้ยผมก็โอ้ไม่รู้จะไป พึ่งใครปรึกษาใครผมก็เลย เอาแล้ววะกูตัดสินใจ หา บิ๊กแจ๊สโทรก็หาบิ๊กนุบิ๊กนุนี่เขาเป็น ผู้รู้ ผมก็สังเกตแล้วว่าคำพูดของเขาว่าเขาเป็นผู้รู้แน่เว้ยปรึกษาเขาพอดีเขามาได้มา ตอนนี้ผมรู้สึกดีใจมากเลย ดีใจมากแล้วปีเนี้ยผมจะเอาทุเรียนไปฝากบิ๊กนุบิ๊กแจ๊ส ให้จงได้
นะ
คอยดู ทุเรียน
<laughs> นะครับผมนะครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับ ว่าทุเรียนที่เนี่ยต้นไม่ใหญ่ครับ ต้นไม่ใหญ่ต้นเล็กต้นแคะต้นแกนนะครับ
ไม่ใหญ่
อย่างที่ผมบอกนะครับ ระบบรากสำคัญที่สุดนะครับ ทุเรียนนะครับรากและใบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อรากไม่ทำหน้าที่ต้นก็ไม่เติบโตนะครับ ซึ่งต้นข้างหลังเราที่กี่ปีครับพี่สายัน
ห้าปีขาดอีกสองเดือนห้าปีละ
ต้นนี้ห้าปีนะสังเกตไหมครับว่าต้นห้าปีของพี่สายันเนี่ยเทียบเท่ากับต้นอายุสองปีของหลายๆคนนะครับ
เนี่ย
เพราะว่าอะไรครับ
นั่นนะ
การเจริญเติบโตการแทงยอดนะฮะเขาไม่ทำได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อ่าครั้งนี้นะครับ เราจะทำวิธีการนะครับ เปลี่ยนรากใหม่ ฟื้นดินใหม่ ฟื้นรากใหม่นะครับ เพื่อช่วยให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ซึ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ ผมสัญญานะครับว่าเราจะอัปเดตนะครับ และเอารูปเอาภาพเอาคลิปนะครับ และสุดท้ายเราจะมาฉลองความสำเร็จด้วยกันที่นี่ครับผมที่ก๋วยเตี๋ยวเรือดำน้ำที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับผม